สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้แนะนำอาหารสองอย่างที่จะเจอในร้านข้าวเวียดนาม แทบทุกแห่งนะครับ โดยเฉพาะทางภาคเหนือเหมือนกับทุกร้านเนี่ยทำแบบนี้กันหมดเลย ทางใต้ก็จะต่างกันไปแต่นี้ทางภาคเหนือนะครับ มีอะไรครับมีข้าวนะครับในข้าวผมนะแต่อันนี้ให้ดูนะครับ มีสองอย่างอันนี้ก็เรียกแนมสารนะครับ แนมสารถ้าสำเนียงใต้อาจจะออกบอกว่า Nem ran นะแนมสารนะ ก็คือปอเปี๊ยะข้างในมีผัก บางทีมีวุ้นเส้น มีเห็ดมีเนื้อนะครับนะส่วนมากก็จะเป็นเนื้อหมูนะฮะแต่ก็จะมีเนื้ออย่างอื่นก็ได้นะฮะ ส่วนอันนี้ จะเป็นจ่าลารสนะฮะจ่าลารสนะฮะลารสก็คือใบชะพูนะฮะ เป็นหมูสับนี่ครับหมูสับข้างในนะครับปรุงรสมาแล้วก็ห่อใบชะพูมาทอดนะครับ นี่ครับก็เป็นจ่าลารส แล้วสองอย่างนี้เขาไม่ได้กินโดดนะครับเขากินกับข้าวนะครับเขากินกับข้าว อย่างมากก็มีน้ำจิ้มก็เป็นพวกน้ำปลาอะไรเงี้ยนะครับก็น้ำปลากินกับข้าวเขากินกับข้าวนะครับ เดี๋ยวมารีวิวกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ที่แนะนำสองอย่างนี้สำคัญมากเพราะทางภาคเหนือร้านข้าวนะครับอย่างเงี้ยนะครับร้านข้าวอย่างเงี้ย มีเหมือนกันทุกร้านเลยแทบทุกร้านทุกคนกินเหมือนกันหมดเลยนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องกินเหมือนกันหมดนะรสชาติก็คล้ายๆกันหมดนะ ก็มาดูครับ แนมสารกับจ่าลารสนะครับ ครับก็มาลองกินกันครับ นี่เจอกันเยอะจริง ๆ นะครับ แบบเจอเยอะมากในร้านค้าเวียดนามนะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ <laughs> บอกตรงๆไม่เข้าใจจริง ๆ กินเหมือนกันหมด ของภาคใต้ก็มีกินเหมือนกันอีกแบบ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังนะฮะ นี่ครับมา อร่อยครับ บางคนจะเข้าใจผิดว่าเป็นเนื้อ วัวนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่มากเลยโดยแทบทุกเคส เขาจะใช้เนื้อหมูครับทางเหนือนะฮะ อร่อยครับ กินกับข้าวอย่างเงี้ย เป็นแบบข้าวดอยหนึบๆนะเหมือนข้าวญี่ปุ่นเนี่ยอร่อยเลย อันนี้ถึงเม็ดเล็กนะแต่ว่ามันจะมีหนึบเหมือนข้าวญี่ปุ่นนะ ครับมากินนะครับ ลองแหนมนะครับแหนม เนี่ย ปอเปี๊ยะทอดนะครับ แต่ว่าแป้งไม่เหมือนกับปอเปี๊ยะบ้านเรานะครับ แป้งเป็นแบบ แป้ง ข้าวแผ่นแบบเรียก rice paper นะครับ ของเวียดนาม ทอด นี่ถ้าได้อุ่นก็ดีครับ แต่นี่ร้านนี้เขาขายถูกๆเขาไม่ค่อยอุ่นให้ลูกค้า นะครับ ข้างในมี ผัก มีเนื้อ มีอะไรต่ออะไรเนี่ย ยัดมาให้เต็ม เขากินกับข้าวนะ จะจิ้มน้ำปลาก็ได้แต่ผมว่าเค็มไปหน่อย นะ นี่ครับมีผักมีอะไรหลายอย่างแครอทอะไรก็มี คือหลักการร้านถูกๆพวกนี้ก็เขาก็ยัดอะไรให้เต็ม อร่อย เหมือนมีเห็ดหูหนูซอยด้วยครับ อันเนี้ย2 ชิ้นเนี่ย10,000ชิ้นละ5,000นะฮะ10,000ก็ เท่าไหร่อ่ะ10,000ก็ประมาณ16 บาท แต่เมื่อกี้3 ชิ้นเนี่ย10,000ก็16 บาท ก็รวมทั้งหมดเนี่ย อันนี้3 ชิ้นแล้วก็ที่2 ชิ้นก็32 บาทประมาณนะครับโดยประมาณ32 33 บาท ก็ถือว่าถูกมากนะครับคือร้านพวกร้านนี้กินร้านนี้มัน ร้านไม่ได้อยู่ในย่านท่องเที่ยวยิ่งอยู่ใกล้ๆอยู่นอกมาหน่อยครับใกล้ๆสถานีรถไฟ เมืองเหล่ากายนะครับเรือเหล่ากายที่ใครมาก็ไปเที่ยวซาปาแต่ว่า ผมพอจะพูดเวียดได้แล้วก็ อยู่ตรงนี้ออกมาบริเวณมาหน่อยนะครับก็ทานได้กำลังอร่อยครับ เขากินกับข้าวนะ ก็ ทั้งสองอย่างนี้ถือว่าเป็นอาหารที่เจอบ่อยที่สุดในภาคเหนือนะครับ เราแนะนำเอาไว้ นะ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ